2-3 ปีมานี้นะคะ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเริ่มวางแผนชีวิตบั้นปลายแล้วค่ะ อยากให้ชีวิตบั้นปลายได้ทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุด มีความเชื่อเข้มแข็ง ไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ เริ่มวางแผนบั้นปลายชีวิตไว้อย่างไร
CGN Thai.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นวันดีๆ ที่เราได้ศึกษาพระวจนะแต่เช้าเลยนะคะ หลายคนติดตามรายการนี้ แล้วก็ส่งไลน์ไปให้กับพี่น้องด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับพระพรอย่างมากๆเลย วันนี้ดิฉันสิรินมาลีฬหเกรียงไกรค่ะ จะนำคุณผู้ชมทุกท่านเฝ้าเดี่ยวนะคะ ในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่ 9 ข้อ 14 ถึง 26 ในหัวข้อว่าปลายทางชีวิตถูกกำหนดไว้
2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 9 ข้อ 14 ถึง 26
ดังนั้นเยฮูบุตรเยโฮชาฟัตบุตรนิมชีได้ร่วมกับคนอื่นคิดกบฏต่อโยรัมก่อนหน้านี้โยรัมกับอิสราเอลทั้งสิ้นยังรักษาเมืองราโมทกิเลอาดไว้จากฮาซาเอลกษัตริย์แห่งซีเรียแต่พระราชาโยรัมทรงกลับไปรักษาตัวที่ยิสราเอลเพราะบาดแผลที่คนซีเรียทำร้ายพระองค์เมื่อทรงสู้รบกับฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรีย เยฮูจึงกล่าวว่าถ้านี่เป็นความประสงค์ของท่านทั้งหลายก็อย่าให้คนหนึ่งคนใดเล็ดลอดออกจากเมืองไปบอกข่าวที่ยิสราเอลแล้วเยฮูขึ้นรถรบเสด็จไปยังยิสราเอลเพราะโยรัมบรรทมที่นั่นและอาหัสยาพระราชาแห่งยูดาห์ได้เสด็จลงมาเยี่ยมโยรัม ทหารยามยืนอยู่บนหอคอยที่ยิสราเอลเขามองเห็นพวกของเยฮูมาจึงว่าข้าพเจ้าเห็นพลพวกหนึ่งโยรัมตรัสว่าจงใช้พลม้าคนหนึ่งไปพบพวกเขาและให้ถามเขาว่ามาอย่างสันติหรือพลม้าจึงขึ้นม้าไปพบท่านและพูดว่าพระราชาตรัสดังนี้ว่ามาอย่างสันติหรือและเยฮูตอบว่าท่านเกี่ยวข้องอะไรกับสันติจงเลี้ยวกลับตามเรามา และทหารยามก็รายงานว่าผู้สื่อสารไปถึงพวกเขาแล้วแต่ไม่กลับมาพระองค์จึงรับสั่งให้พลม้าคนที่สองออกไปคนนั้นมาถึงพวกเขาแล้วก็พูดว่าพระราชาตรัสดังนี้ว่ามาอย่างสันติหรือและเยฮูตรัสตอบว่าท่านเกี่ยวข้องอะไรกับสันติจงเลี้ยวกลับตามเรามาทหารยามก็รายงานอีกว่าเขาไปถึงแล้วแต่ไม่กลับมาและการขับรถม้านั้นก็เหมือนกับการขับรถม้าของเยฮูบุตรนิมชีเพราะเขาขับอย่างบ้าคลั่งโยรัมตรัสว่าจงเตรียมพร้อมและเขาก็จัดรถรบของพระองค์ให้พร้อมไว้ แล้วโยรัมพระราชาแห่งอิสราเอลและอาหัสยาพระราชาแห่งยูดาห์ก็เสด็จออกไปต่างก็ทรงรถรบของตนเองทรงออกไปปะทะกับเยฮูมาพบกันเข้าณที่ดินแปลงของนาโบธชาวยิสราเอล ต่อมาเมื่อโยรัมทอดพระเนตรเยฮูแล้วจึงตรัสว่าเยฮูมาอย่างสันติหรือเยฮูทูลตอบว่าจะสันติได้อย่างไรเมื่อการเล่นชู้และวิทยาคมของเยเซเบลมารดาของท่านยังมีอยู่มากเช่นนี้แล้วโยรัมทรงชักบังเหียนหันกลับหนีไปพลางรับสั่งกับอาหัสยาว่าอาหัสยานั่นพวกกบฏและเยฮูก็โกงธนูด้วยสุดกำลังยิงถูกโยรัมระหว่างพระอังสาทั้งสองลูกธนูจึงแทงทะลุพระหทัยพระองค์ก็ทรงล้มลงในรถรบเยฮูพูดกับบิดคานายทหารผู้ช่วยว่าจงยกศพเขาขึ้นและโยนทิ้งลงไปในที่ดินแปลงของนาโบธชาวยิสราเอลจำได้ไหม เมื่อเรากับท่านขี่ม้าเคียงกันมาตามอาหับบิดาของเขาไปพระยาเวห์ทรงกล่าวโทษเขาพระยาเวห์ตรัสว่าเราเห็นโลหิตของนาโบธและโลหิตของลูกหลานของเขาเมื่อวานนี้แน่ทีเดียวพระยาเวห์ตรัสว่าเราจะตอบสนองเจ้าบนที่ดินแปลงนี้แหละฉะนั้นจงยกเขาขึ้นทิ้งไว้บนที่ดินแปลงนี้แหละตามพระวจนะของพระยาเวห์
ในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์ในตอนนี้นะคะมันมีความชัดเจนมากเลยว่าปลายทางชีวิตของกษัตริย์โยรัมเนี่ย ได้ถูกกำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีคำพยากรณ์ล่วงหน้าคำพยากรณ์ที่บอกไว้ก็คือต่อมาเมื่อโยรัมทอดพระเนตรเยฮูแล้วจึงตรัสว่าเยฮูมาอย่างสันติหรือเยฮูตอบว่าจะสันติได้อย่างไรเมื่อการเล่นชู้และวิทยาคมของเยเซเบลมารดาของท่านยังมีอยู่มากเช่นนี้ แล้วโยรัมทรงชักบังเหียนหันกลับหนีไปพลางรับสั่งกับอาหัสยาว่าอาหัสยานั่นพวกกบฏและเยฮูก็โก่งธนูสุดกำลังยิงถูกโยรัมระหว่างพระอังสาทั้งสองลูกธนูจึงแทงทะลุพระหทัยพระองค์จึงทรงล้มลงในรถรบ พระอังสาแปลว่าบ่าหรือไหล่นะคะถูกธนูยิงมาที่ช่วงบ่าไหล่ตรงนี้แล้วก็ล้มลงไปนะคะเป็นช่วงจุดสำคัญด้วยก็คือช่วงหัวใจ นี่คือบั้นปลายที่จริงๆแล้วถูกพยากรณ์เอาไว้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของโยรัมเมื่อเขาทำสิ่งที่ชั่วร้ายเขาทำในสิ่งที่ผิดบาปโลหิตของเขาก็จะตกไปในที่ดินของนาโบธที่พระมารดาของเขาเยเซเบลเคยใช้กลอุบายแย่งชิงมานะคะตอนที่นาโบธไม่ได้อยากขายที่ดินสวนองุ่นที่เป็นมรดกอาหับชอบมากแต่ว่านางเยเซเบลเนี่ยก็บอกว่าเป็นกษัตริย์เขาปฏิเสธการขายพระองค์จะอยู่เฉยทำไมก็หาวิธีแล้วเขาก็เข้าไป จัดการอย่างผิดศีลธรรมแล้วก็ไม่ได้สนใจใช้อำนาจสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทำให้ปลายทางชีวิตของกษัตริย์โยรัมซึ่งเป็นลูกของเยเซเบลเนี่ยก็ต้องมาเสียชีวิตลงในสงครามแล้วก็อยู่ในนาตรงนี้ศพก็ไม่ถูกปฏิบัติอย่างสมพระเกียรติเลยสิ่งนี้คงไม่มีใครคาดหวังหรือคาดคิดนะคะว่าเราจะมีปลายทางที่ ดูแย่ดูไม่ดีหรือว่าจบไม่สวยหรือว่าศพถูกละเลยเวลาเราเห็นข่าวนะคะถ้ามีใครถูกทำร้ายเขาก็ต้องปิดนะปิดไว้ไม่ให้เห็นภาพในภาพวันสุดท้ายของชีวิตคือวันที่เรา ไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ก็ต้องให้เกียรติผู้ตาย แต่ชีวิตหลายคนเนี่ยไม่ได้ถูกให้เกียรติเพราะว่า บั้นปลายเขามันมาจากเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นที่เขาทำหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องและการลงเอยสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี ปลายทางชีวิตของเราถ้าเราอยากกำหนดให้จบสวยเราควรจะใส่ใจในชีวิตให้มากๆอ้นได้ยินเรื่องราวจากอาทิตย์ที่แล้วมีผู้รับใช้บางท่านที่อ้นก็เคารพนับถือนะคะอายุ 79 ท่านมีบั้นปลายที่สวยงามมากจบสวยอยู่กับลูกหลานอยู่กับพี่น้องคริสเตียนมากมายในค่ายงานไว้อาลัยก็มีคนมาเต็มไปหมดเลยด้วยความเคารพรักคิดถึงให้เกียรติท่านแล้วก็มีคำพยานชีวิตที่ดีถึงการรักพระเจ้าความสัตย์ซื่อและการรับใช้ อ้นเชื่อว่าหลายคนจะมีบั้นปลายที่สวยงามอาจารย์บิลลี่เกแฮมเองก็มีบั้นปลายที่ดีมากๆนะคะอายุ 99 แล้วก็มีหลายอย่างที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นเชื่อว่า เรามีปลายทางชีวิตที่ถูกกำหนดไว้แล้ว แม้วันนี้เราไม่รู้แต่สิ่งที่เราทำได้คือใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในแต่ละวันสัตย์ซื่อกับพระเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อดทนให้มากที่สุดในทุกปัญหาแล้วก็ดำเนินชีวิตในเส้นทางของความสว่างในพระเจ้าของเราด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าลูกอธิษฐานต่อพระพักตร์พระเจ้าร่วมกับพี่น้องอยากให้เรามีปลายทางชีวิตที่ดีจบสวยชีวิตที่สัตย์ซื่อและเดินติดตามพระเจ้าตลอดไปขอพระเจ้าทรงช่วยเราทุกคนด้วยส่วนใครที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าถ้าเขาอยากมีปลายทางชีวิตที่ดีขอให้มาต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระผู้ไถ่เพื่อเขาจะได้รับความรอด ในอนาคตจะได้ไปอยู่บนสวรรคสถานบ้านที่ดีที่สุดที่พระเจ้าจัดเตรียมให้ด้วยกันลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนอยากเชิญชวนนะคะให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามทาง YouTube และก็ Facebook ของ CGN ไทยด้วยกันค่ะอยากให้พี่น้องช่วยแสดงความคิดเห็นดีๆสิ่งที่ท่านได้รับพระพรจากรายการนี้หรือว่าอธิษฐานเผื่อนะคะรวมทั้งมีส่วนร่วมถวายได้เลยนะคะให้ทีมงานของเรามีกำลังใจค่ะเป็นรายการดีๆที่อยากให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ